อ่ะ
อ่ะ
ครับรถ
โอเคฉลองกับรายการใหม่ที่เราจะนำออกอากาศ
รายการที่เหี้ยไม่มีคนดูหรอก <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค ง่ายๆตอนนี้ก็สิ่งของเราก็เตรียมมาละครบแล้วจากตู้เย็นมีเท่านี้แหละกินกัน
ไข่ไก่นะฮะ
เดี๋ยวเราจะมีไตเติ้ลขึ้นข้างจอให้นะครับว่าเรามีส่วนผสมอะไรบ้างตอนนี้ทำไปก่อนส่วนจะตวงไม่ตวงแล้วแต่มึงตากล้องกูก็รับแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
ครับพี่ ว่ายังไงคืออะไรครับ
3 ลูก
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปคุยอีกทีนึงครับ
เหนื่อย
เดี๋ยวค่อยไปคุยอีกทีนึง
แล้วก็เมา ต้องใช้มีด อยู่นู่นแต่ครัวอยู่นี่
พูดเพราะๆหน่อยครับรายการเรามีคนดู
อ๋อ เผื่อเยาวชนเนาะ แต่บางคำเราก็จะเซ็นเซอร์นะครับเราจะส่งไปที่กบวก่อน
บวคืออะไร
กูไม่รู้ <laughs> กูได้ยินเข้ามาไอ้ที่มันชอบเซ็นเซอร์พวกนมชิซุกะ
บอกนิดนึงครับใส่มะนาวทำไม
อ๋อกูดูในทีวีครับเห็นเขาทำเขาบอกว่ามันจะทำให้ฟูแต่ฟูจริงกูไม่รู้ ถ้าเรากินแบบยุโรปนิดนึงแล้วก็ต้องใส่เกลือเกลืออยู่นี่ต้องใส่เกลือสักหน่อยเพื่อให้มันตัดความขาวอะไรเนี่ยเอาแม่งน้ำตาลกูจับผิดเราจะไม่บอกยี่ห้อนะครับเพราะเรากลัวไม่ได้สปอนเซอร์เดี๋ยวดังก่อนค่อยว่ากันอีกที
ดังเปี้ยงเลยครับ เปี้ยงเลย
<laughs>
ปกตินี่ทำกินอยู่บ้านเนี่ย
ทำกินเองที่บ้านครับปกติไม่ค่อยซื้อใครกินครับ
เมียก็
เมีย
ไม่แดกด้วยเพราะว่ามีบางครั้งก็ใส่แฟนต้าใช่ไหมครับไข่มึง
<laughs> ใช่ครับเพราะผมมองอะไรได้ผมก็ใส่อันนั้นครับ เดี๋ยวรายการนี้เขาดีนะเครื่องตีไข่ไม่โคตรไฮโซเลยตอนนี้เราก็หาน้ำมันพืชครับ <laughs> โอ้อยู่นี่
น้ำมันพืช
เราจะไม่บอกยี่ห้อครับว่ามันเป็นสับปะรดหรืออะไรแต่เขาบอกว่ามันเป็นองุ่นเฮียอะไรถั่วเหลืองชัดๆดูดิถั่วเหลืองนั่นนี่โอ้โหลืมเปิดแก๊สครับ
มีไฟแช็ก
ครัวเราไม่กากนะครับ ชิบหายแม่ง เกือบกูเออแล้วดิถ้าเออดิเขารู้เลยนะเนี่ยว่าเป็นคนอีสานนี่ อันดับแรกจะต้องเทน้ำมันลงไปก่อนโยนอะไรมาใส่แทนดีวะ
ใส่เบียร์นี่คือหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจะทำให้ไข่นุ่ม
อ๋อ ให้ไข่มันนุ่มครับ
นะครับ ลอง
เหมือนเวลาเราหมักเนื้อครับที่เราชอบใส่ไวน์ครับแต่ตอนนี้ไวน์เราไม่มีครับ
คือหมายความว่า ทำให้ไข่มึงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
เวลาเอาอ่ะนุ่มครับ
อ๋อไอ้นั่นมันนุ่มอยู่แล้วครับ ถ้าโดนอะไรเข้าไปหน่อยก็จะตึงๆนิดนึง ตอนนี้น้ำมันเราก็เกือบจะได้ที่แล้วครับเราจะตัดรสชาติให้มันมีความจี๊ด ด้วยพริกไม่ต้องมีที่ลงที่รองอะไรไฮโซเหมือนครัวแล้วแต่ วุ้นเส้นอะไรนู่นแหละ
เฮ้ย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 
ฮะ เฮ้ยกูไม่ได้ออกรายการชื่อเขานะกูไม่ได้พูดเลยนะคำนั้น
ใส่พริกเพื่ออะไรครับ
ผมจะตัดผมขอความ จี๊ดจ๊าดนิดนึงครับเพราะว่าเราต้องการความจี๊ดจ๊าดนิดนึงตอนนี้ก็ น้ำมันน่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับความหอมของไข่ จะเป็นยังไง บางคนอาจคิดว่านี่มึงทำอะไรเนี่ยแค่ไข่เจียวไข่เจียวมึงก็มาโชว์กูเหรอคุณไม่รู้หรอกครับว่าเสน่ห์ของไข่เจียวมันคือตรงไหนใครๆก็ทำได้ครับทุกคนทำอร่อยด้วย
บางคนแม่งยังทำไข่เจียวไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้เลยก็ต้องทำเป็นทุกคนเลย
ไม่เด็กบางคนยังทำไข่เจียวไม่เป็นเลย
นี่เหรอ
โดยเฉพาะเด็กมึงอะเด็ก
เฮ้ย
เด็กมึงชื่ออะไร
อย่าออกชื่อดิอันนั้นเป็นเรื่องเลยนะมึงช่วงนี้ยิ่งเคอร์ฟิวอยู่จริงๆเนี่ยผมเนี่ยถ้าค่ำปุ๊บผมต้องเข้าบ้านเลยนะ
อะไร
เพราะว่าผมติดช่วงเคอร์ฟิวอยู่ โอเคเนี่ย ถ้าได้สีอย่างนี้เนี่ยจะโอเคแล้วครับ บางที่เขาอาจแต่งหน้าด้วยมะเขือเทศหรือไม่งั้นก็จะเป็นพวกผักสลัดแต่ของเราแต่งด้วยมะนาวครับ เราจะบีบเยอะนะครับมะนาวต้องบีบให้มันเป็นหย่อมๆเพราะว่ารสชาติมันจะได้ติดที่ปลายลิ้นมันจะไม่ได้เข้าตลอดครับอันนี้เผื่อคนที่ชอบเขาจะได้เติมอีกเรามีซอสมะเขือเทศเราจะไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร โอเคครับเสร็จแล้วครับโอเคเสร็จแล้วครับเมนูแรกไข่ กระทะแตก
โอเค
โอเคครับ โย